เราจะดวงดีหรือไม่ดวงดีอย่างนี้จัดไปนี่ยกสามอันได้ฟรีเกมครับ ดูซิมันจะได้เท่าอาแปะหรือเปล่า
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแฮปปี้บุดดานะครับ วันนี้ก็จะมีเพื่อนๆที่แบบว่ามาคอมเมนต์พี่เป็ดทุกวันเลยนะ น้องเป้นะ มีน้องเป้น้องเบ้นนะโผล่มาเร็วมากเลยนะ แทบทุกวัน ก็ขอมาขอพระเหลืองๆนะคะ ที่แบบยิ้มๆ น่าจะเป็นเกมนี้แหละแฮปปี้บุดดาซึ่งพี่เป็ดเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่ง ลงไม่ได้ยากมากเลยเกมนี้นะฮะ ลองเข้าไปดูจัดไปเลย เที่ยง สิบห้า นาทีกับโบนัส สอง หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สี่จุดศูนย์ มามันนับไม่ทัน นับไม่ทัน <laughs> เข้าเกมเลย ก็ มันมันค้างๆ เคยเล่นมันง่ายนะ มีเพื่อนๆเราที่เข้ามาตอบคอมเมนต์แหละ เคยขอให้พี่เป็ดเล่นอยู่ พี่เป็ดจำไม่ได้แล้ว มันค่อนข้างที่จะประมาณเดือนครึ่ง สองเดือนนี่แหละนะ ที่เล่นไปแล้วหนึ่งครั้ง อ่า ถ้าไปค้นหาดูจะมีคลิปอยู่นะครับ ก็ทุน พันห้าร้อย ทุนเท่าไหร่ดี เอา สามหก นี่แหละนะ เทอร์โบไปเลย ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากเกมนี้ มีให้เราแน่นอน หนึ่งโบนัส เวลาที่เราเล่นนะฮะ ก็หมุนไปเลย ไม่ต้องลุ้นอะไร <laughs> แต่เสียงมันแบบไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเลยนะนะ ชั่วเข้าไป เอ้า ก็มัน ตอนนี้มันเที่ยงสิบห้านะ หิวข้าวอยู่ แล้วก็พอเปลี่ยนเกมเล่นนะฮะ พี่เป็ดก็จะตัดคลิปช้าลงอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นก็อดใจรอสักแป๊บ แต่ก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดมันไม่ลงล่ะ เออ ถ้าเกิดไม่ลงแล้วพี่เป็ดต้องเล่น สองสาม ตา ก็ยิ่งยับนานขึ้นนานขึ้นนะ ไม่เป็นไร ขอให้มันลง มันต้อง มันจะมีให้เราแน่ๆนะฮะ หนึ่งที เพราะงั้น แล้วแต่ว่าเราจะดวงดีหรือไม่ดวงดีอย่างนี้จัดไป นี่ยกสามอันได้ฟรีเกมครับ ดูซิมันจะได้เท่าอาแปะหรือเปล่า ลงที่เบ็ดสามสิบหก ถ้าเป็นอาแปะก็จะเป็นเท่าไหร่ สามพันหกร้อย ใช่ไหม อันนี้บอกตรงๆ ไม่รู้ครับ <laughs> พี่เป็ดถนัดอยู่เกมเดียว สล็อตแปะแมวหรือไม่ก็โรม่าเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะ อุ้ยได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ นี่ แป๊บเดียวเท่าไหร่ หกสปินได้พันหนึ่ง เอาถ้ามันสักสองพันมันไม่ได้ขี้เหร่นะ แป๊บเดียวก็ลงเห็นไหม สามร้อยหกสิบอย่างนี้นะ สี่ร้อยสี่สิบแปด นี่อ่ะ โอ้ย สวยอยู่ครับ มาไวมาก สำหรับเกมที่แทบจะไม่ต้องพากอะไรเลย หมุนๆแล้วก็ลง <laughs> ดีนะกดไอ้หยุดไว้ทัน เดี๋ยวมันจะหมุนต่อนะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เกือบ สามพัน เอ้า โอเค ไม่ได้ขี้เหร่นะ เกมนี้จริงๆ ไม่ได้เกมนอกสายตานะฮะ ไอตอนก่อนที่พี่เป็ดไปกดให้ดูก็เหมือนกันนะ จำไม่ได้แล้ว รู้แต่ว่ามันเข้าง่ายลงแบบเหมือนมันจะแจกเราทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักหยุดนะฮะ มันก็ work เลย อันนี้หมุนเล่นแบบไม่เทอร์โบแล้วนะ <laughs> หา landing คือตั้งใจอย่างนี้ เลขสวยๆของพี่เป็ดตอนนี้นะ ก็จะมี สี่พัน สี่พันห้าร้อย หรือขึ้นไป ห้าพัน เลย แล้วแต่ดวง <laughs> ปั่นเล่นเองบ้างก็คือหาจุด landing นั่นแหละนะ อยากให้มันไป สี่พันห้าร้อย ว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดจะมาเกินก็จะไม่ว่า อืม พระ พระอะไรอะพระสังกัจจายเหรอหรือเขาเรียกพระอะไรนะพระศรีอริยเมตไตรเหรอ <laughs> อ้าวไม่เอาพี่เป็ดไม่รู้อะนะ พระอ้วนๆอะส่วนใหญ่คนไทยก็จะเรียกพระสังกัจจายนะตัวอ้วนๆนะภาษาจีนก็อ่านไม่ออกสักคำครับ ก็เป็นแฮปปี้บุดดาเป็นพระ พระ happy พระมีความสุขพระอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้นะตัวอ้วนๆย้วยๆเห็นหน้าก็มีความสุขนะ แกจะยิ้มตลอดเลยนะฮะแล้วก็ไม่กระพริบตาเพราะว่าแกหลับตายิ้มอยู่นั่นแหละ แกอ้วนแกอ้วนเอ้าโอเคจัดไปดูนะมันหดลงหดลงวะ ขออีกสักทีนึงเถอะ จะเป็น ไอตัว scatter ก็คือไอ้ก้อนหยกเขียวๆนี่นะ สามอันแค่นั้นเองอยู่ตรงไหนก็ได้นะแล้วก็ จัดโบนัสเข้าไปเลย เมื่อกี้มันเป็นไอ้เทอร์โบไง ไม่ทันลุ้น อุ้ยอะไรนี่ไม่ให้ขึ้นเลยเอ้า landing ฮะ สี่จุดห้า ก็มีอ่ะจัดไปอยู่กับพี่เป็ดเลขสวยๆเน้นชนะคือคุณไม่ต้องหมุนเอาแบบ เอาความมันเอาแบบแต่เท่เหมือนเว็บใหญ่ๆเขาเล่นไปอีกแล้วก็ยังเนี่ยเพราะมันตอนที่เราแพ้อย่างที่พี่เป็ดบอกเมื่อวานเนี่ยนะมันไม่เท่หรอกครับออกเกมดีกว่า ทุน พันห้าร้อย เราก็ยังได้ สองพันห้าร้อย อยู่นะแป๊บเดียวเลยก็ เป็นอย่างที่เห็นนะฮะเล่นให้ดูแล้วนะครับทอมเป้ก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันศุกร์ซึ่งก็คงไม่พลาดกับเกมสล็อตแปะแมวอยู่ดีโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ